ความกลัวแบบไหนที่เป็นอุบายอันแยบยลของศัตรู จริงๆความกลัวทุกอย่างเป็นความกลัวที่ไม่ดีหรือเปล่า ไม่ ถ้าเกิดสมมุติผมเจอไฟกำลังร้อนอยู่อย่างนี้แล้วผมเอามือแย่เข้าไปในไฟ แล้วถ้าผมไม่รู้สึก อะไรเลยสมมติผมไม่รู้สึกเจ็บปวด มือผมก็ไหม้ใช่ไหม แขนก็ไหม้แต่ว่าผมไม่เจ็บปวดเนี่ยผมก็อาจจะทำก็ช่างมัน แต่ว่าที่เราไม่เอามือเข้าไปในไฟเพราะว่าเราเจ็บปวด ปวดเพราะว่าแผลแสบร้อนเพราะฉะนั้นไม่มีใครเอาตัวเองไปเผาไฟ ทุกคนพยายามหลีกเลี่ยง มีเจ็บนิดนึงทุกคนพยายามหลบเพราะฉะนั้นความกลัวมีหลายแบบมากๆแล้วลองมาดูกันครับว่า มีอะไรบ้าง แต่เราดูข้อคัมภีร์กันก่อน ในเมื่อบุตรทั้งหลายก็คือพวกเรา ก็คือลูกของพระเจ้ามีเลือดและเนื้อพระองค์จึงทรงร่วมในความเป็นมนุษย์ของเราคือพระเยซูกำลังพูดถึงพระเยซูมาร่วมในความเป็นมนุษย์ของพวกเรา เพื่อว่าโดยการสิ้นพระชนพระองค์จะได้ทรงทำลายผู้กุมอำนาจแห่งความตาย คือมาร ใครเป็นคนกุมอำนาจแห่งความตายมาร คือมารและพระองค์เพื่อที่พระองค์มาทำอย่างนี้เพื่อจะได้ปลดปล่อยบรรดาผู้ซึ่งตลอดชั่วชีวิตนั้นตกเป็นทาสเนื่องจาก กลัวความตาย อย่างที่เคยกล่าวไปแล้วความกลัวหลักที่ทำให้มนุษย์ เป็นรากของความกลัวทั้งหลายก็คือความกลัวความตาย ทำไมเราถึงยอมฉีดวัคซีน เพราะเรากลัวตาย ทั้งที่จริงๆแล้ว พวกเราทุกคน ที่ไม่หลายคนที่อยู่ที่บ้าน คนที่เรารู้จักบางคนเท่านั้นเองแต่คนส่วนใหญ่ที่เรารู้จักก็ไม่ได้ติดโควิด และวันนี้ผมเชื่อว่าบางทีผมอาจจะติดโควิดมาแล้วบางทีแต่ผมไม่เป็นไรเลย เพราะว่าพระเจ้าทรงสร้างภูมิคุ้มกัน ในร่างกายของเราที่สามารถจะปรับตัวและ ช่วยเราให้รอดได้ พี่น้องครับสมัยก่อนมีโรคระบาดมากกว่านี้อีกเยอะแยะ เราก็ยังสามารถจะยืนหยัดแล้วก็อยู่ได้ รู้ไหมว่ามีเชื้อโรคบางอย่างที่อยู่ในประเทศไทยที่ฝรั่งมากินข้าวแบบเดียวกับเราเลยก็ปวดท้อง ผมรู้จักท่านหนึ่งนะเป็นคนออสเตรเลีย กินน้ำแข็งไม่ได้เลยน้ำแข็งประเทศไทยไม่ได้เลยกินเมื่อไหร่ปั๊บต้องเข้าโรงพยาบาลต้องฉีดยาอย่างเดียว เพราะว่า จะท้องเสียแบบว่าไม่หยุด พอฉีดยาถึงจะหาย และแม้แต่เขาจะทำงานอยู่ประเทศไทยเป็น10 ปีก็ยังคงเป็นแบบนั้น แต่คนไทยเป็นไหมครับไม่กอบแกบกอบแกบเคี้ยวกอบแกบกอบแกบตลอด ถ้าท่านที่มีเชื้อโรคไหมเรารู้อยู่ไหมมีเชื้อโรคไหมต้องมีอยู่แล้วแหละโดยเฉพาะน้ำเห็นอยู่เครื่องบดเป็นสนิมขนาดนั้น เราเห็นอยู่แล้วอะเห็นยังว่าพระคุณของพระเจ้ามีไม่ได้มีเฉพาะคริสเตียนด้วยมีกับทุกคนพระเจ้าดีขนาดไหน พระองค์รักเราทุกคน พระองค์ถึงเมตตาพระองค์ไม่อยากให้ใครเลยตายพระองค์ไม่ได้คิดว่าคนนี้ไม่ใช่ลูกพระเจ้าฉันก็ตายไปซะพระองค์ไม่ได้คิดอย่างนี้พระองค์ไม่เคยคิดแบบนี้เลย พระองค์รักเราเมตตาเราทุกคนพระองค์ถึงให้เรามีภูมิคุ้มกันที่สามารถพัฒนาตัวเองได้ นะครับเพราะฉะนั้นมนุษย์ทุกคนล้วนแล้วแต่ตกอยู่ใน กลัวความตายดังนั้นพระเยซูจึงต้องมาปลดปล่อยพวกเราที่เป็นลูกของพระองค์ตอนนี้ที่เราเรียกว่าคริสเตียนว่าเพื่อเราจะได้พ้นจากความกลัวความตายเพราะฉะนั้นวันนี้อย่างแรกที่ผมต้องพูดคือเราต้องรู้ว่าเราไม่กลัวตายแล้ว นี่คือความจริง ในที่นี้ไม่กลัวตายหมายถึงว่าไม่ใช่เราก็เลยข้ามถนนแบบว่า ไม่ต้องสนใจกับชีวิตเดินไป บันไดก็มีนี่อยู่ก็ไม่สนใจเราไม่ต้องกลัวเวลาจะปลายตีนปีนขึ้นไปเราก็ต้องระวังกลัวตกเราต้องระวังเหมือนเดิมไม่ใช่ไม่กลัว แต่หมายถึงว่าเราในการดำเนินชีวิตปกติเราไม่กลัว เราไม่ต้องกลัวเพราะว่าเรารู้ว่าเราจะไปไหน คนในโลกนี้เขาไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนเขาก็ต้องกลัวความตายเพราะคิดดูถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะไปอยู่กับพระเจ้าเขาไม่รู้จักพระเจ้ามาก่อนเขาก็ต้องคิดว่าถ้าเขาตายเพราะเขาจะเป็นยังไงวันนี้เขารวยมากเขามีทุกอย่างแต่ว่าวันหนึ่งถ้าเขาสูญเสียทุกอย่างจะเกิดอะไรขึ้น มันเป็นเรื่องน่ากลัวเพราะฉะนั้นเขาก็เลยกลัว นะครับ